สวัสดีครับผม NoxMMO นะ <laughs> ไม่ได้พูดคำนี้นานมาก จริงๆวิดีโอนี้นะครับจะถูกปล่อยในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ปี 2026 หรือในอีกประมาณ 2 เดือนข้างหน้านะครับ แต่เจ้ากรรม YouTube ได้ส่งจดหมายปิดผนึกมาหาผมนะครับว่าถ้าผมไม่กลับมาทำ YouTube ภายในเดือนนี้ เขาจะระเบิดช่องผมทิ้ง เอาจริงๆก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกนะ แต่ว่าผมจะโดนถอดออกจาก YouTube Partner Program ซึ่งมันก็สมัครใหม่ได้แหละครับ แต่ผมไม่รู้ว่าการหลุดออกจาก YPP เนี่ยจะส่งผลเสียอะไรบ้าง ฉะนั้นก็ถือโอกาสทำวิดีโอนี้ก่อนเวลาเลยละกัน หัวข้อต่างๆที่ผมอยากจะมาพูดในวันนี้นะครับก็จะเป็นการเล่าให้ฟังบวกเปิดใจในเรื่องต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทำไมผมถึงพักจาก YouTube ตลอด 2 ปีที่ผ่านมา ความฝันของผมสิ่งที่ผมอยากจะทำและที่สำคัญเลยคืออยากจะได้feedback จากทุกคนที่เข้ามาดูด้วยวิดีโอนี้เลยจะเป็นผมพูดซะมากกว่านะครับไม่ได้มีการตัดต่อใส่insert อะไรมากมาย คิดซะว่าเอาไว้ฟังผมบ่นๆตอนว่างๆนะครับตอนกินข้าวหรือขับรถอะไรอย่างนี้ละกันแต่ก็มีสิ่งที่ผมกังวลอยู่นะครับ คือพอไม่ได้อัปโหลดวิดีโอนานๆ ไม่รู้อัลกอริทึม YouTube เนี่ยจะยังไงนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีคนเข้ามาฟังไหม ก็ขอให้มีสัก100คนก็ยังดีนะ โอเค หัวข้อแรกนะครับทำไมผมถึงพักจาก YouTube ตลอด 2 ปีที่ผ่านมา เหตุผลหลักๆ เลยคือ ผมคิดว่าผมน่าจะได้เล่น MMO น้อยลงมากๆ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ตลอด 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมแทบไม่ได้แตะ MMO เลย ถ้าไม่นับ Once Human นะครับ แล้วก็ New World Aeternum ที่ผมเข้าไปเล่นนิดหน่อย MMO ที่ผมเล่นจริงจังล่าสุดคือ World of Warcraft Season of Discovery นะครับ แล้วก็เป็น Content สุดท้ายที่ผมทำเมื่อ 2 ปีที่แล้วด้วย เนื่องจาก MMO สำหรับผมเนี่ยมันเป็นเกมที่ต้องใช้เวลาต้องมีเพื่อนเล่น ซึ่งผมยอมรับตรงๆนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยผมจัดการเวลาตัวเองไม่ได้ ไหนจะต้องทำงานประจำนะครับใช้เวลาอยู่กับแฟนทำในสิ่งที่อยากทำเช่นเดียวกับพวกเพื่อนๆของผมนะครับเราอยู่ในวัย 24-25 เป็นช่วงที่เราเพิ่งเรียนจบนะครับเพิ่งจะทำงาน และแต่ละคนเองก็มีชีวิตส่วนตัวของตัวเอง พอคนนึงเลิกเล่นนะครับคนอื่นรวมถึงตัวผมก็เลิกเล่นตามๆกันไป บวกกับกระแสเกม MMO ที่เอาจริงๆ 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยย่ำแย่มากๆ หลายเกมนะครับถูกปิดตัวไปทั้งๆที่ยังพัฒนาไม่เสร็จด้วยซ้ำรวมถึง New World แล้วก็ The Lord of the Ring MMO ด้วย แล้วพอผมไม่ได้เล่น MMO นะครับผมก็ไม่มี Content MMO ในความเข้าใจของผมเนี่ยคนที่ติดตามผมส่วนใหญ่นะครับก็คงจะเป็นคนที่ติดตามเพราะ MMO ผมเลยไม่กล้าที่จะลง Content ที่ไม่ใช่ MMO สักเท่าไหร่นะเพราะกลัวว่าคนที่ติดตามเนี่ยจะไม่ชอบ นั่นเลยเป็นเหตุผลหลักๆนะครับที่ผมพักการทำช่องไป แต่สิ่งที่ตลกร้ายคือหลังจากที่ผมพักช่องไปนะครับวิดีโอที่มีการดูเยอะที่สุดในช่องกลับกลายเป็นวิดีโอเนื้อเรื่อง Warhammer ซึ่งมันเป็นวิดีโอที่ผมอยากจะทำขึ้นมาเพียงเพราะว่าผมนั้นสนใจใน Warhammer และอยากจะเล่าความสนใจนะให้ทุกคนได้ฟังเท่านั้นเอง มันเลยทำให้ผมคิดกับตัวเองเหมือนกันนะครับว่าหรือที่จริงแล้วผมควรจะทำ Content ในสิ่งที่ผมสนใจ เพราะที่ผ่านมาผมเองก็ได้เล่นเกมหลายๆเกมนะครับทั้งออฟไลน์ออนไลน์และอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเหมือนกัน นี่เลยเป็นหนึ่งสิ่งนะครับที่ผมอยากจะได้feedback จากทุกคน คือถ้าช่องไม่ต้องโฟกัสกับ MMO อีกต่อไปแล้วเนี่ยอยากจะเห็น Content ในรูปแบบไหนเกี่ยวกับอะไรออกมา อันนี้มาพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนใครที่ตามผมเพราะ MMO อย่างเดียวจริง ๆ อันนี้ผมก็เข้าใจได้นะครับ ถ้าจะไม่ชอบทิศทางใหม่ที่เปลี่ยนไปของช่อง เอาจริงๆ ผมไม่ได้ลาขาด MMO ขนาดนั้นนะครับ ตอนนี้ยังมี Where the Wind Meet ที่มีความเป็น MMO Light นะครับ มี Tower of Fantasy ที่เพิ่งเปิดตัวเซิร์ฟเวอร์ MMO แบบเต็มตัวไป ผมเองก็กะจะไปลองเล่นแล้วมาเล่าให้ฟังเหมือนกัน แถม Ashes of Creation นะครับ ก็กำลังจะเปิด Early Access ใน Steam วันที่ 13 ธันวานี้ ฉะนั้นแล้ว Content MMO ก็ยังคงจะมีอยู่อย่างแน่นอนนะครับ แต่จะไม่ใช่โฟกัสหลักเท่านั้นเอง พอพูดถึง Ashes of Creation นะครับ ผมเชื่อว่าคนที่ตามผมเพราะ MMO เนี่ย ในนั้นก็จะมีเกินครึ่งที่ตามผมเพราะ Ashes of Creation ผมจะบอกว่าผมไม่ได้ทิ้ง Ashes หรืออะไรนะครับ หลักๆ แล้วผมแค่เหนื่อยในการติดตามเกมนี้แล้วเท่านั้นเอง ผมไม่ได้จะบอกนะครับว่า Ashes เนี่ยมันคงไปไม่ถึงฝันหรือคงทำไม่เสร็จอะไรอย่างนั้น ผมแค่รู้สึกว่าผมอยากรอเล่นตัวเกมเวอร์ชันเต็มๆนะครับ เวอร์ชันที่สตีเวนอยากให้มันเป็น และอยากตื่นเต้นกับการเล่นมันเป็นครั้งแรกเท่านั้นเอง มันเลยทำให้ผมติดตามเกมนี้น้อยลงนะครับ แล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากจะวาร์ปไปในวันที่มันทำเสร็จด้วยซ้ำ แต่พอได้กลับมาทำ Content แบบนี้นะครับ ผมก็คงจะกลับมาติดตามและทำ Content Ashes ในตอนที่มีอะไรให้พูดถึง หรือตอนที่มีอะไรที่ผมอยากจะเล่าให้ทุกคนได้ฟัง ฉะนั้น Content Ashes เนี่ยจะยังพอมีอยู่อย่างแน่นอน และอีกหนึ่งช้างตัวใหญ่ในห้องนี้นะครับที่ผมจะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้ ก็คือ Warhammer ผมเซอร์ไพรส์มาก ๆ นะครับ ที่อยู่ดี ๆ เนี่ยวิดีโอที่ผมทำไปเมื่อ 5 ปีที่แล้วเนี่ยจะกลายเป็นวิดีโอที่มียอดวิวสูงสุดในช่อง และมีคนติดตามผมจากวิดีโอต่างๆ ที่เกี่ยวกับ Warhammer เนี่ยเกิน 20%ของผู้ติดตามทั้งหมด ซึ่งมันเป็นตัวเลขที่สูงมาก ๆ ตัวผมเองนะครับยังชอบแล้วก็ติดตาม Warhammer อยู่เรื่อยๆ แต่ผมเองไม่ได้รู้lore Warhammer ละเอียดแบบคุณกร Legendary War Game หรือใครหลายๆคนที่มีนิยายหรือ rulebook ในมือนะครับ ผมเป็นแค่คนคนหนึ่งที่เอาจริงๆเนี่ยก็ไปฟังคนอื่นมาอีกที ผมเลยคิดว่าผมไม่น่าจะสามารถทำ Content lore ของ Warhammer พวกนิยายใหม่ๆ อย่าง Ark of Omen หรือ Crusade Armageddon อะไรพวกนั้นได้ แต่ที่ผมอยากจะทำและพอจะทำได้เนี่ยคือ Warhammer ที่เป็นในส่วนของเกม ที่ผ่านมาเนี่ยผมเล่นเกม Warhammer ไปไม่ใช่น้อยนะครับ เช่นพวก Space Marine 2 Chaos Gate Demon Hunter Warhammer 40k Dark Tide และในอนาคตก็จะมีเกมอย่าง Dawn of War 4 นะครับ ที่จะบอกเล่าเรื่องราวของ Bloodraven ต่อจาก 3 ภาคแรก ผมก็มีแผนจะทำ Content ตรงนั้นเหมือนกัน อีกหนึ่ง Content ที่ผมคิดว่าผมน่าจะทำได้นะครับ ก็คือพวกหนังอย่าง Secret Level นะครับ ที่เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อปีที่แล้ว คือพอมันเป็นหนังหรือเกมที่ค่อนข้าง mainstream นะครับ ตัว Games Workshop เนี่ยจะไม่ได้ใช้ lore ที่เข้าใจยากอะไรมากมาย ซึ่งผมเองผมคิดว่าผมน่าจะมีความรู้พอนะครับ หรือถ้าไม่พอเนี่ยก็น่าจะ research เพิ่มนิดหน่อย ก็น่าจะสามารถมาเล่าให้ทุกคนฟังได้แล้ว นี่เลยเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ผมอยากจะได้feedback จากคนที่ติดตามผมเพราะ Warhammer ว่าอยากจะได้ Content แบบไหนนะครับก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะ หัวข้อต่อมาคือวิดีโอสั้นนะครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปมากๆ หลังจากที่ผมพักทำ Content ไปนั่นคือวิดีโอสั้น ทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยเนี่ยมีการดูวิดีโอสั้นเพิ่มมากขึ้นแบบก้าวกระโดด ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็เคยไม่ชอบวิดีโอสั้นมาก่อนนะครับ แต่ถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยสุดท้ายแล้วก็มีจุดที่ผมนอนไถฟีดวิดีโอสั้นเหมือนกัน ทั้ง TikTok Reel นะครับแม้กระทั่ง YouTube Short ข้อดีของวิดีโอสั้นเอาจริงๆสำหรับผมเนี่ยก็มีไม่น้อยเหมือนกัน คือมันทำง่ายนะครับ มันเข้าถึงง่าย มันเข้าประเด็นไวและจบประเด็นไว ฉะนั้นแล้วผมเองก็คงจะพิจารณาทำ Content สั้นเพิ่มมาด้วย ก็ใครที่สนใจนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามได้ทั้ง Facebook IG แล้วก็ TikTok ส่วนใครที่ไม่ได้ชอบวิดีโอสั้นนะครับ เท่าที่ผมเข้าใจเนี่ย YouTube Short น่าจะไม่ได้ไปก่อกวนอะไรกับฟีดวิดีโอยาว ฉะนั้นน่าจะไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่มาพูดคุยกันได้นะ เรื่องต่อมาจะไม่พูดถึงเลยก็คงไม่ได้นะครับ นั่นก็คือการสนับสนุนช่อง พูดกันแบบตรงๆแบบเปิดใจนะครับ YouTube เนี่ยได้รายได้น้อยมากๆ ถ้านับแค่รายได้ที่ได้จากยอดวิวแล้วก็โฆษณาอย่างเดียว ประเทศไทยนะครับเป็นประเทศที่ได้เงินจากโฆษณาต่ำมากๆ โดยเฉพาะช่องที่มียอดวิวหลักพันแบบช่องผมนะครับคือได้ไม่ถึง100ต่อวิดีโอ ฉะนั้นแล้วรายได้หลักของช่องนะครับแต่ก่อนจะมาจากระบบสมาชิกและสปอนเซอร์ที่เข้ามา ดังนั้นผมเองก็มีแผนจะกลับมาเปิดระบบสมาชิกอีกครั้งนะครับแต่คงจะมี tier เดียวคือ 20 บาท จนกว่าผมจะคิดได้นะครับว่าอยากจะทำอะไรให้ tier ที่สูงกว่านั้น ตรงนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะ ส่วนใครที่ไม่อยากจะสมัครสมาชิกนะครับ ตอนนี้ YouTube เองก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า Affiliate ที่ผมสามารถปักตะกร้าสินค้าจากร้านค้าออนไลน์ต่างๆนะครับ ใครที่อยากสนับสนุนผมก็สามารถกดผ่านตะกร้าของผมได้ คือไม่จำเป็นต้องซื้อของในตะกร้าที่ผมปักนะครับ เพียงแค่เข้าผ่านลิงก์ของผม แล้วเข้าช็อปไปซื้ออะไรก็ได้นะครับ มันก็จะนับว่าผมเป็นนายหน้า โดยก็จะแบ่งค่าคอมให้ 1% 5% อะไรก็ว่าไป ทุกคนก็จะได้ซื้อของในราคาปกตินะครับ แทบไม่เสียอะไรเลย เสียแค่เวลามากดตะกร้าในช่องผมเท่านั้นเอง ฉะนั้นใครที่อยากสนับสนุนผมนะครับก็สามารถทำวิธีนี้ได้เหมือนกัน เรื่องสุดท้ายคือเรื่องสปอนเซอร์นะครับที่ผ่านมาเนี่ยพูดตรงๆเลยคือผมพยายามเลือกสปอนเซอร์ที่เข้ากับช่องมากที่สุด ตอนนั้นเอาจริงๆนะครับมีสปอนเซอร์หลากหลายเจ้าที่ผมปฏิเสธไปเช่นพวกเกมมือถือเกม MMO มือถือหรือแม้กระทั่งสปอนเซอร์ที่เขาอยากให้ผมไลฟ์เป็นต้น พอกลับมาคราวนี้นะครับผมก็คงจะพิจารณาให้หลากหลายมากขึ้น เพื่อความอยู่รอดของช่องด้วย แต่ก็คงไม่ได้รับทุกเจ้าขนาดนั้นนะครับผมเองก็เกรงใจคนดูผมอยู่เหมือนกัน หัวข้อสุดท้ายนะครับอาจจะดูเพ้อเจ้อไปสักหน่อยนั่นก็คือความฝันของตัวผมเอง อีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ผมพักการทำช่องไว้ เพราะว่าผมเองเนี่ยกะจะทำงานเก็บเงิน ลงทุนนะครับพยายามทำให้ตัวเองมีอิสรภาพทางการเงิน มากพอเพื่อวันหนึ่งเนี่ยผมจะได้ว่างแล้วก็มานั่งทำช่องแบบจริงๆจังๆ ผมมีความฝันนะครับว่าผมอยากจะถือ 2 ช่อง นั่นก็คือช่องเกมนะครับแล้วก็ช่องท่องเที่ยว พอมาคิดดูดีๆนะครับกว่าจะถึงวันนั้นเนี่ยผมคงอายุ 40 กว่าๆ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าความฝันของผมเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปไหม ผมจะมีอิสรภาพทางการเงินจริง ๆ หรือไม่ ผมจะมีแรงพอให้เที่ยวและทำ Content ใช่ไหม และพอถึงตอนนั้นเนี่ยช่องผมจะยังอยู่หรือเปล่า และที่สำคัญกว่านั้นนะครับคือผมจะมีชีวิตอยู่จนถึงตอนนั้นจริง ๆ ใช่หรือไม่ เพราะแบบนั้นนะครับผมเลยกลับมาลองทบทวนดูใหม่นะครับแทนที่จะรอถึงวันนั้น ผมเลยตัดสินใจทำมันตอนนี้เลยละกัน พอเป็นแบบนั้นนะครับหนึ่งในคำถามที่เกิดขึ้นมาในหัวคือ ผมจะไหวแล้วครับกับการทำช่องท่องเที่ยวทำช่องเกม และทำงานประจำไปพร้อมๆกัน แต่พอมาคิดดูดีๆนะครับผมเองก็ 27กำลังจะ 28 แล้วในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ผมยังพอมีเงิน ผมยังพอมีแรง และยังมีพ่อแม่เพื่อนๆ และแฟนคอย support ผมอยู่ นี่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดแล้วนะครับที่ผมจะสามารถลองทำมันได้ ฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะติดตามผมในอีกบทบาทหนึ่งนะครับก็สามารถทำได้ในช่อง The กินเที่ยว Diary นะครับทุกแพลตฟอร์มทั้ง YouTube Facebook IG และก็ TikTok สุดท้ายนี้ก็จะเป็นการสรุปใจความสำคัญทั้งหมดนะครับเผื่อใครไม่อยากฟังผมบ่นยาวๆ หลักๆ คือผมจะกลับมาทำ Content อีกครั้งนะครับ แต่จะไม่ได้โฟกัสที่ MMO เป็นหลักอีกต่อไป สามารถพูดคุยแล้วก็ให้ feedback กันได้นะครับว่าตามผมเพราะ Content แบบไหน คาดหวังว่าจะได้เห็น Content ประมาณไหนจากผม อีกอย่างคือผมอยากจะทำ Content ท่องเที่ยวควบคู่ไปด้วยนะครับใครที่สนใจ Content ประเภทนั้นก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้ท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังติดตามกันอยู่ ขอบคุณหลายๆคนนะครับที่ยังถามถึงกัน และหวังว่าผมจะได้อยู่กับทุกคนไปอีกยาวๆนะครับ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะ